โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยละกันนะครับนะก็วันนี้ก็ผม NEWWY นะครับ ในวันนี้เราจะไปทำการกด หนึ่งสี่ แรง ฮีโรอิกกันนะครับนะนี่ หนึ่งสี่ แรงฮีโรอิกนะเดี๋ยวเราไปกดกันนะเพื่อขึ้นแรงฮีโรอิกมาใหม่ๆร้อนๆสดๆโคตรสดโคตรร้อนนะครับนะก็เล่น หนึ่งสี่ เพิ่งขึ้นนี่แหละนะครับเดี๋ยวเราจะไปกด หนึ่งสี่ แรงฮีโรอิกกันนะครับว่าผมจะเล่นได้ไหมนะมันจะตึงไหมนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง subscribe นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย let's go
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้ยังมีสไตล์โอเคมาลงเครื่องเลยละกันนะครับนะลงต้นเครื่องนี่แหละคนน่าจะเยอะนะครับคือ rank ฮีโรอิกเนี่ยมันเป็น rank ที่แบบฝีมือกลางๆเขาจะอยู่ rank นี้กันนะฝีมือเทพๆเขาจะไปอยู่แบบ master อยู่ grand นะครับฝีมือแบบไม่ค่อยเก่งก็จะอยู่แบบ rank plat rank ไดอะไรเงี้ยนะครับฝีมือฮีโรอิกก็คือแบบกลางๆครับพอเล่นได้นะมามีหนึ่งตัวฮะไม่ใช่หนึ่งตัวละหลายตัวละจะไปสู้เขาไหวไหมเนี่ยเขาก็ฝีมือพอเล่นได้เราก็ฝีมือไก่ซะด้วยดิเขาเห็นเราปะเขาเข้าบ้านแอลละเดี๋ยวเราฟาร์มบ้านไม้ก่อนนะหาปืนแบบรัวๆก่อนอะนี่ไงได้ปืนชาร์จละมาคนละตี้เหรอลอยเขาก่อนไปลอยเขาก่อนอาจจะเอตัวเองตัวเองโซเนียเด้งว่ะซ้ำก่อนนะเขามาชาร์จเราปะโอ้ยเหมือนจะคนละตี้นะโอ้โหไม่ดาวโคตรเบาเลย เอ็ม สิบสี่ อะไรวะเนี่ยเอาเขาอยู่ไหนแล้วอะฮะเขาไปไหนแล้วอะบนบ้านเหรอก็ไม่มีนี่เขาใช้เวทมนต์อะไรวะเนี่ยเอ้าเขาเป็นศพไปละ <laughs> ใครมายิงเขาเนี่ยนู่นไงรถพังละ เขาไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยข้างหน้ามีการบวกกันว่ะ นู่นไง ขอแจมหน่อยละกัน ถอยดีกว่า <laughs> ถอยดีกว่า กลับตัวกลับใจแล้ว เอ้าหลังมี เรียบร้อยดาว เขามีชุบตัวเองไหม ไม่น่ามีนะ ซ้ำเลยละกัน ใครมาวันนี้อ่ะ หา โดนชาร์จแล้วแน่เลย ฮันแน่ หา เรียบร้อย โซเนียเด้ง หมดตี้ คนไปไหนกันหมด หา ใครมันมาแลกอะไรเนี่ย มันอยู่ไหนวะ อยู่โรงสีนู่นน่ะ ผมว่าหลายตัวว่ะ ผมจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย ฝีมือก็ไม่มี ของก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย <laughs> ฝีมือก็ไม่มี ของก็ไม่มี โอ้ยมันมาแล้วว่ะ มา เดี๋ยวลาต่อสู้ ลูกผู้ชาย ฮะ ตัวเดียวเหรอ ข้างล่างวะ โอ้โทก้อนเหมือนกันวะ เรียบร้อยดาว โอ้ยเพื่อนเขาถอยแล้ววะ เพื่อนไปไหนเราจ๊ะ รู้ไง เอาน้อยหน้าไปกินไหม ดาว ไม่ดาวเฉย เรียบร้อยหมดตี จะล่าผมคิดดีหรือยังครับ ฮะ จะล่าผมคิดดีหรือยัง หมดตีไปดิ เมื่อก่อนนี้คือแบบผมดันแกนไง แล้วแบบผมดันแกนตอนนั้นผมก็แบบ เอาง่ายๆคือเป็นช่วง top form ของผมอะ ตอนนั้นกำลังแบบโคตรตึงอะ แล้วก็ไม่ได้ดันแกนก็มาเล่นแบบมั่วๆซั่วๆสเปะสปะอะไรเงี้ยนะครับ ฝีมือมันก็แบบ drop ลงไปนะครับนะ ก็ได้มาฝึกฝีมือในการนึ่งสีมันก็ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าแบบคิดว่าตัวเองนี่แบบเก่งขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งขึ้นอะไรขนาดนั้นอะ เก่งขึ้นนิดนึงอะนะครับ ใครที่แบบอยากเก่งอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ฝึกหนึ่งสี่เยอะๆครับ พยายามไม่ต้องไปซีแต้มครับ คือคุณแต้มสูงแต่ฝีมือคุณกาก คุณก็กากนะครับ แต่คุณแต้มกาก ฝีมือคุณสูง คุณก็ฝีมือสูง แรงไม่ได้วัดความเก่งนะครับนะ อันนี้ก็ผมพูดเรื่องจริงนะ แรงไม่ได้วัดความเก่งนะครับ คือคุณอายุแรงแกอะไรเงี้ย แต่ฝีมือคุณอาจจะแรงโกอะไรเงี้ยก็มีนะ คือแรงแกไม่ได้เก่งทุกคนครับ ผมเจอมาเยอะละ โอ้ย ข้างหน้ามีตัวว่ะ เดี๋ยวเราไปหล่อยเขาละกันนะครับ ฝึกเป็นมือที่สาม โอ้โห หลายตัวว่ะ สามสี่ตัวเลยอะ หา ผมเข้าวงยากแล้วอะ <laughs> ไม่น่าไปเปิดเขาเลย <laughs> เข้าวงยากละ โอ้โห ใจเย็นครับ เข้าวงไงเนี่ย มีเครื่องดีดปะ เหมือนแรกมาอยู่นะ นี่ไง โคตรลำบากเลย ตั้งเครื่องดีดตรงไหนดีเนี่ย บายบายเด้อ บายบายครับพี่น้อง โอ้ยอย่าติดนะ โอ้โห ถอยด่วนครับ ถอยด่วน โอ้โห ผมน่าจะไม่รอดว่ะดูทรงละ เจอทีมตึงมะเนี่ย เขาเล่นแบบลุมผมอะ สามตัวสี่ตัวเลย เอาไปกิน ถอยได้ไหม ไม่อยากบวกกับเขาแล้วอะ ท้อแล้วอะ บวกไปก็สู้ไม่ไหวหรอกนะครับ เดี๋ยวเราก็โดนโถม ขอถอยดีกว่า มีกี่ตัว โอ้ย เขาเล่นกันเป็นทีมมากเลย โอ้เขาหัวละ พยายามถอยดีกว่านะ <laughs> โดนลุมขนาดนั้นไม่น่าไหว ฮะ เพิ่งมาสังเกตว่ามีหกตัว ดาวหนึ่ง ดาวสอง กระสุนหมดจริงจัง มันเข้าเรือสองตัวปะ อุ้ยเขาบวกกับใครอยู่อะ เอ้าเหลือสองตัวเราแล้วนี่ อยู่ไหนอะ เอ้านี่ไง เรียบร้อยที่หนึ่งว่ะ โอเค มา ถือว่าก็เล่นไหวอยู่นะ <laughs> หนึ่งสี่ที่หนึ่งนะครับ แรงค์ฮีโรอิคก็ใครที่อยากฝึกเก่งๆอย่างเงี้ยก็เล่น หนึ่งสี่นะครับ เก่งแน่นอนนะครับนะ โอเค ที่หนึ่ง จะได้อะได้แค่เจ็ดคิวเองอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะ ก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามชมละกันนะครับสำหรับวันนี้คงหมดเวลาของผมแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ